เหรอ สิ่งที่ได้จากงานหนังสือนะคะพาม พึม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  ก็คือ ไปซื้อของร้านนายอินเป็นหลัก มันก็จะมีหนังสือที่ของ How to แล้วก็ของ Spring Book อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดเล่ม เจ็ดเล่มก็จะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีเล่มศิลปะการผัดวันประกันพรุ่ง ความรู้สึกของเราสำคัญที่สุด นิสัยคนเก่งระดับ top ห้าเปอร์เซ็นต์ For Perfectionist Manifest พลังพลิกเลยแหละ แล้วก็อีกสี่ก็คืออีกอันก็คือมันไม่ใช่ของ How to แต่ว่ามันก็จะมีโปรโมชั่นซื้อเกินสี่เล่ม ก็จะเป็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นของ WeLearn เป็นหลัก ก็จะเป็น How to make work not stuck Emotional Agility ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อหล่อนจะแค่เพื่อ Deep Work ชีวิตเราไม่ได้อยู่นานขนาดนั้น แล้วก็ Mindset
มีแต่หนังสือมีประโยชน์นะคะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ซื้ออันนี้ก็คือพันวางยามา ก็คือซื้อแบบเมะอนิเมะของ วายนะคะ อุ้ยเอ้ยพอแล้ว <laughs> อ๋อ แล้วก็มังมังฮาวาอีกเล่มนึงแป๊บนึงมังฮาวาอยู่ไหนแล้ววะ
นี่นี่นี่
เออ มังฮาวา ไม่ใช่เล่มหนึ่งด้วย สองเล่ม อันนี้มังฮาวาปะ นี่เมะเมะของ
อันนี้ อันนี้อันมังงะ
First Love แล้วก็อันนี้ก็คือชายาใบ
เขาบอกว่าพระเอกอุบาท
พระพระเอกน่าเกลียดมาก โดนด่ามาก แต่ก็คือจะลองอ่านนะคะ จบแล้วครับไอ้เดี๋ยวของพันของวันพัม
ทำทำ
พัมพัม ประมาณนี้